คุณรู้ไหมว่าทำไมทะเลถึงเค็ม เราไม่รู้สาเหตุจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โลกทั้งใบปกคลุมไปด้วยมหาสมุทร แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกลือมาจากไหน ตอนแรกเราคิดว่าเป็นเพราะแม่น้ำ เนื่องจากมันสามารถพัดพาตะกอนและสารเคมีไปยังแหล่งน้ำนิ่งได้ จนกระทั่งช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตอนที่นักวิทยาศาสตร์เอะใจกับสิ่งที่เรียกว่าปล่องน้ำพุร้อน และตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุของน้ำเค็ม อันที่จริงมันเป็นปล่องไฮโดรเทอร์มอลที่ตั้งอยู่ตามสันเขากลางมหาสมุทร พวกมันถูกสร้างขึ้นจากตะกอนของเหล็กซัลไฟด์จากส่วนลึกภายในแกนโลก จำไดโนเสาร์ได้ไหม ผมจำไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้เกิดเลย เพราะมันหายตัวไปเมื่อนานมาแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในแวดวงวิทยาศาสตร์มาเป็นเวลายาวนาน จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไม่นานมานี้ มันเป็นปีที่หลุมอุกกาบาตชิกซูลูปถูกค้นพบ มันคือรูขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้คาบสมุทรยูคาตันในเม็กซิโก หลายคนอ้างว่ามันก่อตัวขึ้นเมื่อดาวเคราะห์น้อยขนาดยักษ์ชนโลก วัตถุเก่าแก่ที่สุดที่เคยพบบนโลกของเรานั้นเก่ากว่าระบบสุริยะทั้งหมดของเราซะอีก อุกกาบาตเมอร์ชิสันพุ่งเข้าชนออสเตรเลียเมื่อเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แต่เราได้ค้นพบสิ่งที่น่าตกใจนี้หลังจากการวิเคราะห์ซากครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เอง คุณรู้ไหมว่ามีตึกระฟ้าปะการังซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทรแล้วเราไม่รู้เกี่ยวกับมันเลย ในปี สองพันยี่สิบ ทีมนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลียสะดุดตากับมันตอนที่ทำแผนที่แนวปะการัง Great Barrier Reef ทางตอนเหนือ มันสูง ห้าร้อย เมตร ซึ่งเมื่อคำนวณดูแล้ว มันสูงกว่าตึก Empire State ซะอีก แถมไม่มีลิฟต์ด้วย คุณรู้ไหมว่าภูเขาปรากฏขึ้นมาได้อย่างไร เราไม่รู้มาก่อนจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และมันก็เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวและภูเขาไฟด้วย หากคุณลองคิดดูดีๆ เราส่งคนไปในอวกาศก่อนที่เราจะเข้าใจว่าทำไมโลกและใต้เท้าของเราเริ่มเคลื่อนไหวเป็นครั้งคราวได้อย่างไรซะอีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อ John Tuzo Wilson ได้ตีพิมพ์บทความในวารสาร Nature ของเขา อธิบายว่าทวีปและมหาสมุทรกำลังเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้เขายังเขียนเกี่ยวกับแปรสันฐานด้วย ซึ่งหมายถึงสิ่งต่างๆ เช่นแผ่นดินไหวและวิธีที่ภูเขาโผล่ขึ้นมาจากพื้นผิวโลก จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราไม่ได้เขียนรายละเอียดลำดับจีโนมมนุษย์ที่สมบูรณ์ แนวคิดของ ดี เอ็น เอ ถูกนำเสนอครั้งแรกโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวสวิสในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนยังคงมืดแปดด้านเกี่ยวกับบางส่วนของโครงสร้างทางกายภาพของ ดี เอ็น เอ จนกระทั่งโรสลินแฟรงคลินและเรมอนด์กลอสลิงถ่ายภาพมันและพบว่ามีลักษณะเป็นเกลียวสองเส้น เคยสงสัยไหมว่าสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออะไร นักวิทยาศาสตร์เองก็สงสัยแบบเดียวกันมาเป็นเวลานาน จนบังเอิญเจอบางอย่างในปี สองพัน มันเป็นเห็ดที่อาศัยอยู่ใต้ดิน สาม ฟุต แต่คาดว่ามันกระจายออกไป เก้า ตารางกิโลเมตร มันอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติมาเลอร์ในเทือกเขาบลูทางตะวันออกของโอเรกอน โดยมันมีชื่อเล่นว่าเห็ดน้ำผึ้ง ก่อนปี สองพันสอง เราไม่รู้ว่าใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราคืออะไร เรารู้ว่าเรากำลังหมุนไปรอบๆบางสิ่ง แต่เราต้องใช้เวลาจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กว่าจะพบว่ามันคือหลุมดำที่มีมวลมหาศาล ซึ่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง สี่ ล้านเท่า โดยมันอยู่ในพื้นที่ทางช้างเผือกที่เรียกว่า Sagittarius A Star การค้นพบนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เราสร้างสัญญาณตรวจจับควันอินฟราเรด ผมนึกภาพการเดินทางไกลโดยไม่มีกระเป๋าล้อลากไม่ออกเลย แต่มันเป็นแบบนี้จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หากคุณลองคิดดูดีๆ นักบินอวกาศที่ไปดวงจันทร์จริงๆแล้วต้องพกสัมภาระติดตัวไปในยานอวกาศด้วย การยื่นขอสิทธิบัตรอเมริกาสำหรับกระเป๋าเดินทางแบบมีล้อนั้นได้รับอนุญาตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แต่ต้องขอบอกว่าคุณภาพของพวกมันในช่วงแรกๆไม่ได้เรื่องอย่างยิ่ง พวกมันมีปัญหาเช่นโยกเยกไปมาและกระดกเนื่องจากกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ถูกติดตั้งบนล้อแคบ หากคุณดูรูปภาพของดาราภาพยนตร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ คุณจะเห็นว่าผมของพวกเขาสวยและเงางาม คุณรู้ไหม จากการค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ แม้แต่ชาวอียิปต์โบราณก็ยังใช้สารสำหรับขึ้นรูป ถ้าคุณคิดว่ามันคือเจลแต่งผม คุณคิดผิด เพราะเราเพิ่งคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สิ่งที่ผู้คนใช้ในการจัดแต่งทรงผมในสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เรียกว่าบริวครีม ซึ่งมีความคงตัวเหมือนขี้ผึ้งมากกว่า และถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เจลแต่งผมอย่างที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันมาช้ากว่านั้นหน่อย และถูกคิดค้นโดยชายที่ชื่อลุยส์มอนโตยา ในไม่ช้ามันก็กลายเป็นกระแส เพราะมันไม่เยิ้มเหมือนผลิตภัณฑ์ก่อนหน้านี้ เมื่อพูดถึงห้องน้ำ ซึ่งผมกำลังจะพูดอะนะ ย้อนกลับไปในสมัยโรมันโบราณ พวกเขาใช้บางอย่างที่เรียกว่าอุปกรณ์เช็ด แต่พวกมันเป็นแท่งที่มีฟองน้ำอยู่ด้านบน กระดาษน้ำหอมซึ่งมีจุดประสงค์เดียวกัน ดูเหมือนจะได้รับการบันทึกว่ามีอยู่จริงในจีนเมื่อปีคศห้าร้อยแปดสิบเก้า อย่างไรก็ตาม ในสหรัฐอเมริกา กระดาษสำหรับใช้ในห้องน้ำวางตลาดในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แต่กระดาษชำระที่นุ่มสบายซึ่งต่างออกไปมีวางจำหน่ายในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยมีข้อดีเพิ่มเติมก็คือมันไม่สากโดยสิ้นเชิง และผมก็คิดว่าเราทุกคนชอบมันนะนะ สิ่งนี้อาจดูไม่ใหม่นัก แต่ฟังผมให้ดี การวิจัยสมัยใหม่เปิดเผยว่าวงแหวนของดาวเสาร์มีอายุน้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านปี หรือประมาณนั้น มันอาจจะดูเหมือนมาก แต่ถ้าคุณรู้ว่าระบบสุริยะก่อตัวเมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน มันจะเปลี่ยนความคิดของคุณไปเลย ใช่ไหมล่ะ มีฉลามหลายสายพันธุ์บนโลกที่อยู่ในน่านน้ำของเรามานานกว่าวงแหวนของดาวเสาร์ถึง สี่ เท่า เราค้นพบสิ่งนี้โดยใช้ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับมวลของวงแหวนของดาวเสาร์และอัตราส่วนของฝุ่นและน้ำแข็ง เนื่องจากพวกเราหลายคนหันไปใช้อีคอมเมิร์ซมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน จึงเป็นเรื่องยากที่จะมองว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแบบดั้งเดิมเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ปฏิวัติวงการ แต่เราก็ไม่มีมันมานานมากจนคุณยากที่จะเดาได้เช่นกัน คุณรู้ไหมว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งแรกปรากฏขึ้นได้อย่างไร ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เจ้าของร้านขายของชื่อคลาเรนซ์ ซอนเดอร์สต้องการวิธีแก้ไขปัญหาเพื่อให้งานของเขาใช้แรงงานน้อยลง เนื่องจากการซื้อของในตอนนั้นคือการที่เขาต้องหยิบผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจากช่องทางเดินสินค้า หรือแม้กระทั่งบริการส่งให้ลูกค้า เขาจึงคิดเกี่ยวกับ layout ร้านใหม่ที่มีทางเข้าที่มีแกนหมุน ผู้คนต้องเดินไปในทิศทางเดียวเพื่อดูของในร้าน เขายังทำให้แน่ใจว่าลูกค้ากำลังเดินผ่านผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ ลูกค้าสามารถเลือกสินค้าได้เอง และต้องนำสินค้ากลับบ้าน เจ้าของร้านสามารถลดราคาของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะเขาต้องการคนน้อยลงในการดำเนินธุรกิจ คุณรู้ไหมว่ายังมีรัฐในสหรัฐอเมริกาที่ไม่จำเป็นจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ในอดีตการคาดเข็มขัดนิรภัยเป็นไปได้โดยสมัครใจ แต่ผู้คนไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้เท่าไหร่นัก จึงต้องมีการบังคับใช้เพื่อความปลอดภัย รัฐนิวยอร์กเป็นรัฐแรกที่ผ่านกฎหมายที่บังคับใช้การคาดเข็มขัดนิรภัยขณะขับรถ โดยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จนถึงทุกวันนี้ยังมีรัฐนิวแฮมป์เชียร์ที่ไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่เปิดกระป๋องสมัยใหม่ ซึ่งมีที่บิดเปิดตัวครั้งแรกสู่ตลาดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มันอาจไม่ใช่อะไรที่น่าทึ่งมากนัก แต่มันดูเป็นเรื่องแปลกเมื่อคุณคิดว่าอาหารกระป๋องมีมานานแล้วหลายทศวรรษ ก่อนการประดิษฐ์นี้ เราถูกบอกให้ตัดตรงส่วนบนของกระป๋อง ใกล้กับขอบด้านนอก ด้วยสิ่วและค้อน คุณได้ทั้งอาหารและการออกกำลังกายที่ยอดเยี่ยมในเวลาเดียวกัน คุณรู้หรือไม่ว่าเวลามาตรฐานถูกบังคับใช้ตามกฎหมายในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ระบบที่เราใช้ในปัจจุบันคือ จี เอ็ม ที ซึ่งย่อมาจาก Greenwich Mean Time มันได้กลายเป็นวิธีปฏิบัติทั่วไปในประเทศส่วนใหญ่ แม้กระทั่งในภายหลังประมาณช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เราเคยคาดคะเนเวลาโดยดูจากตำแหน่งของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า จากนั้นเราก็พัฒนาไปใช้นาฬิกา แต่ก็ยังมีการใช้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในบางเมืองหรือบางหมู่บ้านอยู่ นั่นหมายความว่าเวลาอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยระหว่างสองชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง และมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเราจนกระทั่งมีการประดิษฐ์รถไฟ เมื่อเราเริ่มเดินทางได้เร็วขึ้น และในระยะทางที่ไกลขึ้น เราจำเป็นจะต้องหาวิธีที่จะรู้ว่ารถไฟจะออกเมื่อใด และถึงจุดหมายปลายทางที่แน่นอนเมื่อใด ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เดินทางทุกคนในสถานที่ต่างๆ และแน่นอนมันเกี่ยวกับเวลาด้วย